You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆแค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพขอบคุณที่รักกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สื่อน้ำหอมประกอบข่าวนะครับ PSG เปิดฉากทาบซาลาห์ร่วมทัพแล้ว ฟุตเมกาโตนะฮะสื่อชื่อดังในประเทศฝรั่งเศสรายงานมาว่า ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสโมสรมหาอำนาจแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ได้เริ่มเปิดฉากทาบทามโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลไปเสริมทัพแบบไร้ค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซาลาห์กลายเป็นพาดหัวข่าวใหญ่หลังจากออกมายอมรับนะครับว่าตนเองและลิเวอร์พูลยังห่างไกลจากการตกลงกันเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่โดยเจ้าตัวระบุว่ายังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นและนี่อาจเป็นฤดูกาลสุดท้ายในถิ่นแอนฟิลด์ ขณะเดียวกันครับสื่อหลายแห่งอ้างว่าลามีอาบัตอิซาเอเจนต์ส่วนตัวของซาลาห์จะเดินทางมาที่ลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์นี้เพื่อหาทางออกเรื่องสัญญาฉบับใหม่ขณะเดียวกันนั้นสโมสรนอกประเทศอังกฤษก็สามารถพูดคุยกับอดีตปีกเชลซีและโรม่าที่เข้าสู่สัญญาหกเดือนสุดท้ายได้แล้วเช่นกัน จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับรายงานจากสื่อเมืองน้ำหอมระบุว่า PSG กลายเป็นทีมแรกที่เริ่มติดต่อเบื้องต้นกับอับบาสไปแล้วเพื่อแสดงถึงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับซาลาห์ในวัย สามสิบสอง ปีแม้ในระยะหลังพวกเขามีนโยบายเน้นไปที่การซื้อแข้งดาวรุ่งมากพรสวรรค์และไม่คว้าตัวซูเปอร์สตาร์เข้ามาสู่ทีมก็ตามนาเซอร์ อัลเคลฟีประธาน PSG เชื่อว่าซาลาห์ที่จะอายุครบ สามสิบสาม ปีในเดือนมิถุนายนนี้ยังคงเป็นนักเตะระดับท็อปซึ่งสามารถยืนระยะการเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้อีก สองถึงสาม ฤดูกาลและการที่ไม่ต้องเสียเงินค่าตัวนั้นจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างมหาศาลสำหรับสโมสรนะฮะก็ต่อไปก็จะมีหลายๆสโมสรเริ่มทยอยทยอยมาแล้วนะครับลิเวอร์พูลช้าอย่างนี้ก็น่าจะหมดนะครับแบบนี้ซาร่าก็จะไปนะฮะท่านผู้ชม พอเมอร์สันชี้หงทำถูกปัดข้อเสนอมาดริด ยี่สิบ ล้านปอนด์ยื่นซื้อเทน พอเมอร์สันนะครับตำนานกองกลางไอเปียอาร์เซนอลซึ่งปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นกูรูเชื่อว่าบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ปฏิเสธข้อเสนอจำนวนเงิน ยี่สิบ ล้านปอนด์ของเรอัลมาดริดที่ยื่นคว้าตัวเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาจอมบุกไปร่วมทีมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา เมอร์สันกล่าวว่าถ้าเป็นผมผมก็ต้องเก็บเขาไว้อย่างแน่นอนกับเงิน ยี่สิบ ล้านปอนด์ผมคิดว่าผมอ่านข่าวไม่ผิดแน่ว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ในแง่ของฟุตบอล ยี่สิบ ล้านปอนด์ก็เท่ากับชาถ้วยหนึ่งนั่นแทบจะไม่ได้อะไรเลยในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกดังนั้นสำหรับผมคุณต้องเก็บเขาไว้เขาเป็นนักเตะที่พิเศษเขาจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดในอีก สี่ หรือ ห้า เดือนข้างหน้าเพราะเด็กคนนี้มีพรสวรรค์เขาเป็นนักเตะที่ผ่านบอลได้ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกผมคิดว่าการส่งบอลของเขาไม่เป็นสองรองใคร ผมคิดว่าเราต้องสนุกกับเขาและผมคิดว่าแน่นอนว่าเขาจะไม่อยากย้ายไปเรอัลมาดริดในเวลานี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงมากในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งสุดท้ายที่พวกเขาคว้าแชมป์มันอยู่ในช่วงล็อกดาวน์มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ พวกเขาไม่ได้ชูถ้วยต่อหน้าเดอะคัพไม่ได้ฉลองที่แอนฟิลด์สำหรับพวกเขาการที่ต้องคว้าถ้วยรางวัลโดยที่ไม่มีใครเลยมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆและในตอนนี้เว้นแต่คุณจะเป็นแฟนอาร์เซนอลหรือแฟนแมนยูใครล่ะจะไม่อยากให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกถ้าคุณไม่สนับสนุนทีมใดทีมหนึ่งในนั้นเพราะมันเป็นเวลานานมากแล้วที่พวกเขาทำไม่ได้โดยเฉพาะตอนที่มันอยู่ในช่วงล็อกดาวน์ครั้งที่แล้วขณะเดียวกันเมอร์สันเชื่อว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนจะย้ายไปยังมาดริดหลังจบซีซั่นนี้อย่างแน่นอนโดยระบุว่าเขาจะไปอยู่กับเรอัลมาดริด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ผมไม่เห็นอะไรนอกเหนือจากนั้นเลยผมคิดว่าเมื่อคุณเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับมาดริดตอนนี้ซึ่งก็คืออีกหกเดือนก่อนหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเขาจะสูญเสียเงินจำนวนหนึ่งไปครึ่งปีถ้าเขาเซ็นสัญญาฉบับใหม่เขาคงจะได้เงินมากกว่านี้มากผมคิดว่าเขาจะทุ่มเท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่ผมบอกเรอัลมาดริดไม่ค่อยพลาดนักเตะที่พวกเขาต้องการและน้อยมากที่ผู้เล่นจะปฏิเสธมาดริดดังนั้นผมเลยไม่เห็นว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแต่ผมจะตกใจถ้ามันเกิดขึ้นในเดือนมกราคมเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่ในจุดที่ดีมากๆถ้าพวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรืออย่างใดอย่างหนึ่งพวกเขาคงไม่สนใจเงิน ยี่สิบ ล้านปอนด์ สื่อเผยฟูมิเนเซ่เดินเครื่องคว้าปิตาลูก้าหวนเฝ้าเสา ยู โอ แอล นะครับสื่อชื่อดังในประเทศโปรตุเกสรายงานมาว่าฟูมิเนเซ่สโมสรดังแห่งลีกบราซิลอยู่ระหว่างการเปิดฉากเจรจาคว้าตัวมาเชโลปิตาลูก้าผู้รักษาประตูดาวรุ่งเลือดสำบักของลิเวอร์พูลกลับไปเฝ้าเสาอีกครั้งในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบนี้และมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จแหล่งข่าวระบุว่าฟูมิเนเซ่อยู่ในการเจรจาเพื่อคว้าตัวมาเชโลปิตาลูก้าผู้รักษาประตูดาวรุ่งของลิเวอร์พูลซึ่งถูกปล่อยยืมตัวในช่วงสามฤดูกาลที่ผ่านมากลับไปเล่นที่บราซิลอีกครั้งการพูดคุยระหว่างทั้งสองสโมสรเกี่ยวข้องกับการย้ายทีมแบบถาวรเขาเคยเล่นในบราซิลในทีมชุดอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีและอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมาแล้วปิตาลูก้าย้ายจากฟูมิเนเซ่มาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยค่าตัวราว สอง ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามโกชาวบราซิเลียนล้มเหลวในการสอดแทรกขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลตลอด สาม ซีซั่นที่ผ่านมาเมื่อการรายนี้ถูกปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับทั้งแม็กเคิลฟิลด์เซนต์แพทริกและล่าสุดกับลิฟวิงสตันในลีกสกอตแลนด์ขณะเดียวกันครับรายงานอ้างว่าลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะปล่อยตัวปิตาลูก้าซึ่งเหลือสัญญาอีกเพียงแค่หกเดือนออกไปในทันทีหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมแต่ตอนนี้การเจรจากับฟูมิเนเซ่ยังไม่มีการสรุปเรื่องตัวเลขค่าตัวแต่อย่างใดนะครับ ดาวกริชชี้ซาลาห์คือตำนานหงส์แดงแม้ยังไม่ชัวร์เรื่องอนาคต เซอร์เคนนี่ ดาวกริชนะครับตำนานของลิเวอร์พูลออกมากล่าวถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งชาวอียิปต์ท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์โดยยืนยันว่าซาลาห์ได้สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมและมีส่วนสำคัญอย่างมากต่อความสำเร็จของสโมสร ปัจจุบันสัญญาของซาลาห์กำลังจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ทำให้เจ้าตัวสามารถเจรจา free contract กับสโมสรต่างประเทศได้ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เป็นต้นไปเช่นเดียวกับเวอร์จิล ฟานไดค์และเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนซึ่งก็มีรายงานมาว่าเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนกำลังได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริด แม้จะยังไม่มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมอื่นอย่างชัดเจนแต่ก็มีกระแสข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของซาลาห์ออกมาอย่างต่อเนื่องโดยก่อนหน้านี้ก็มีรายงานมาว่าเจ้าตัวใกล้ที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลเป็นระยะเวลาสามปีแต่ซาลาห์ก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดาวกริชกล่าวถึงซาลาห์ว่าเขาทำงานอย่างยอดเยี่ยมและมีส่วนสำคัญอย่างมากต่อสโมสรลิเวอร์พูลทุกคนมีความสุขกับผลงานของเขาและตัวเขาเองก็มีความสุขมากเช่นเดียวกันตอนนี้ก็คือนักเตะลิเวอร์พูลเขาลงเล่นกับทีมและมีส่วนช่วยเหลือทีมอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดแต่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าเขาทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลดาวกริชกล่าวใน สปอร์ตบูม ดอท คอม ก่อนหน้านี้เจมี่ กาลาเกอร์อดีตกองหลังคนดังของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความเห็นว่าซาลาห์กำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลเทียบชั้นเซอร์เคนนี่ เดลกลิชและสตีเวนเจอราร์ด เจมี่ กาลาเกอร์กล่าวว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนผมเคยบอกว่าเขาคือหนึ่งในห้านักเตะที่ดีที่สุดที่เคยเล่นให้กับลิเวอร์พูลผมคิดว่าถ้าเขาพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์และจบฤดูกาลด้วยการคว้ารางวัล พี เอฟ เอ Player of the Year ซึ่งถ้าเขาทำได้มันก็จะเป็นครั้งที่สามของเขาซึ่งไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนถ้าเขาทำได้แบบนั้นเขาจะไม่ใช่แค่ท็อปห้าอีกต่อไปแต่จะเป็นการแข่งขันระหว่างเขาเคนนี่ เดลกลิชและสตีเวนเจอราร์ดเพื่อชิงตำแหน่งผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของลิเวอร์พูล ถ้าเขาทำได้เขาจะแซงหน้าเอียนรัตหรือแกลมซูเนสและกลายเป็นหนึ่งในสองคนที่แฟนบอลลิเวอร์พูลถกเถียงกันว่าใครคือผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของสโมสรเจมี่ กาลาเกอร์กล่าวในรายการ Monday Night Football ทาง Sky Sports จากผลงานที่ยอดเยี่ยมและความคงเส้นคงวาตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้โมซาลาห์ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามอนาคตของซาลาห์กับสโมสรยังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป โอบีมิเกลยกกราเฟนแบร์กสำคัญที่สุดในลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงและยอดเยี่ยมนำเป็นจ่าฝูงทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งหนึ่งในกุญแจสำคัญแห่งความสำเร็จคือการปรับปรุงแผงกองกลางจากที่เคยถูกวิจารณ์ว่าอายุมากเชื่องช้ากลับกลายเป็นแดนกลางที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังและความคล่องตัว แลนกราเฟนแบร์กคือผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในแผงกองกลางของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ จากที่เคยเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง กราเฟนแบร์กพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากถูกปรับบทบาทให้เล่นเป็นกองกลางตัวรับ จอห์นโอบีมิเกล อดีตกองกลางของเชลซี ออกมายกย่องกราเฟนแบร์กว่าเป็นผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลและเป็นชื่อแรกที่สล็อตควรเลือกใช้งาน กราเฟนแบร์กไม่เคยได้รับโอกาสลงเล่นเลยในยุคของเจอร์เก้นคล็อปโอบีมิเกลกล่าวในรายการ The โอ บี วัน Podcast ฤดูกาลนี้เขากลายเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่ง เขาคือผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลต้องการในตำแหน่งกองกลาง เขาคือคนที่รับบอลและพาบอลไปข้างหน้า เขามีความเร็วและทำให้ลิเวอร์พูลแข็งแกร่งขึ้น จากที่ไม่เคยได้ลงเล่น เขากลายเป็นผู้เล่นหมายเลขหนึ่งของลิเวอร์พูล ถ้าเอาเขาออกไป ผมอยากรู้จริงๆว่าลิเวอร์พูลจะรับมืออย่างไร โอบีมิเกลยังเปรียบเทียบกราเฟนแบร์กกับโรดี้กองกลางตัวรับของแมนซิตี้ ที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ขับเคลื่อนทีม โมซาลาห์ก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญ แต่กราเฟนแบร์กคือคนที่สร้างสมดุลให้กับทีม เหมือนกับโรดี้ที่ทำกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ้าทีมไม่มีเครื่องยนต์ที่ดีพอ ทีมก็จะพัง สำหรับผมเขาควรติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล แน่นอนว่ากราเฟนแบร์กไม่ใช่ผู้เล่นคนเดียวที่ทำผลงานได้ดีในแดนกลางของลิเวอร์พูล อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น เช่นเดียวกับเคอร์ติสโจนและโดมินิกซอบอสไลที่ทำผลงานได้ดีในบางเกม อย่างไรก็ตามสล็อตเลือกใช้กราเฟนแบร์กเป็นตัวจริงใน ยี่สิบสี่ เกมหลังสุด ทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นั่นแสดงเห็นว่ากราเฟนแบร์กกลายผู้เล่นที่เขาขาดไปไม่ได้ของลิเวอร์พูลไปแล้ว โอบิมิเกลเตือนว่าลิเวอร์พูลควรที่จะหาตัวแทนหรือตัว rotation สำหรับกราเฟนแบร์กเพื่อป้องกันไม่ให้กองกลางชาวดัตช์ต้องแบกรับภาระหนักจนเกินไป จนเกิดอาการบาดเจ็บ กราเฟนแบร์กทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ลิเวอร์พูลต้องระวัง อย่าใช้งานเขาหนักเกินไป โอมีมิเกลกล่าวทิ้งท้าย มาเน่เกือบซบปีศาจแดง แต่สุดท้ายเลือกหงแดงเพราะเจอเก้นคล็อป ซาดิโอมาเน่นะครับอดีตดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลที่เกือบจะได้กลายเป็นสตาร์ดังในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนที่จะเลือกย้ายมาร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลและกลายเป็นตำนานของสโมสรนะครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก มาเน่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับเซาท์แฮมป์ตันโดยเฉพาะยิ่งกับการยิงแฮตทริกที่เร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีกในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่าที่ทำให้เขากลายเป็นที่หมายปองของหลายสโมสร รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วมาเน่เลือกที่จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปและกลายเป็นส่วนสำคัญในแนวรุกร่วมกับโมซาลาห์และโรเบโตเฟอร์มิโนมาเน่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและถ้วยรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ล่าสุดมาเน่ได้เปิดเผยว่าเขาเคยเกือบย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแต่สุดท้ายเลือกหงแดงเพราะเจอร์เก้นคล็อป ผมเกือบที่จะย้ายไปแมนยูแล้วจริงๆนะผมเคยไปพบกับพวกเขาพูดคุยกับหลุยส์ฟานเกาอดีตผู้จัดการทีมแมนยูณขณะนั้นพวกเขายื่นข้อเสนอมาให้กับผมมาเน่กล่าวในปี สองพัน สิบเก้า แต่ในสัปดาห์เดียวกันเจอร์เก้นคล็อปโทรมาหาผมเลย เขาบอกว่าผมคิดว่านี่คือสโมสรที่ใช่ โค้ชที่ใช่สำหรับคุณ และผมก็คิดว่ามันจะดีกว่าถ้าคุณไปลิเวอร์พูล สำหรับผมผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ผมจึงบอกเขาไปว่าผมจะไปลิเวอร์พูล หลังจากประสบความสำเร็จอย่างมากกับลิเวอร์พูล มาเน่ก็ย้ายไปร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิกในปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะย้ายไปอยู่กับอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบีย ในปัจจุบัน มาเน่ยอมรับว่าช่วงเวลา หก ปีกับลิเวอร์พูลเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม เขารู้สึกแปลกๆที่ไม่ได้เป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลอีกต่อไป มันแปลกจริงๆที่ไม่ได้เป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลอีกต่อไป หลังจากอยู่ที่แอนฟิลด์มานานถึง หก ปี มาเน่กล่าวกับเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบสอง แต่แน่นอนผมมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม ช่วงเวลาที่เหลือเชื่อ ตั้งแต่วันแรกผมสนุกกับการฝึกซ้อม และเล่นที่แอนฟิลด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อหน้าแฟนบอลที่น่าทึ่งเหล่านี้ ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาถึงผมได้พูดคุยกับเจอร์เก้นคล็อปตอนที่ผมอยู่เซาท์แฮมป์ตันเขาโทรหาผม และผมก็ตอบไปว่าแน่นอนผมตัดสินใจในใจว่าจะมาเล่นที่ลิเวอร์พูลเพราะที่นั่นคือที่ที่ผมมองเห็นตัวเอง และสำหรับผมนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสม และเป็นสโมสรที่เหมาะสมที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่ง เราชนะมาเยอะ และผมมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากที่นั่น เกมเดือดระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับจะลงเตะกันในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคมนี้ ตามเวลาประเทศไทย ห้าทุ่มครึ่งนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สี่ มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ